โย่ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับกับผม AK สลับทีวีวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม SRKURA School Simulator กันนั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าพี่ครับ ตกลงจะทำคลิปอะไรครับทำทุกคลิปครับ ถ้าอยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็เม้นมานะ คือวันนี้ผมไม่มีคลิปอะไรจะลงเลยลงเกมซากุระนะครับ ก็ เห็นหลายช่องอยู่นะ ช่องพี่ปอ ช่องโรดี้ช่องเลิฟดี้ซากุระเนี่ยลงกับเกมนี้เยอะเลยนะครับ ก็ผมก็อยากรู้ว่าเกมนี้มันสนุกยังไงก็ไปชมกันเลยนะครับ ก็ ส่วนมากผมเห็นนะครับว่าพี่ปอสามารถไปถล่มยากุซ่าได้นะฮะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ พี่ปอจะกดเมนู แล้วก็ ยากุซ่า เนี่ย ใช่ไหมโอ้ใช่ครับ ก็ สามารถไปไฟกับยากุซ่าได้ครับ แต่ <laughs> ผมมือเปล่า แล้วก็ผมมี คนเดียวมันมีสองอ่ะ ผมไม่รู้จะสู้ได้ไหม ดูดิ ทุกคน ครูนักเรียน แล้วก็ครู ไปเรียนแล้ว แต่ผมจะมาไต่ยากุซ่า หวัดดีนี่ นี่ไอ้ขี้ฟาดหาง มา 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 มานี่ มาดิ มาดิ เอ้า เอ้า ไอ้นั่นทำไมมันไม่ช่วยเพื่อนอ่ะ ตาย
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
หลอนเหรอหลอนเหรอหลอนก็ไปนอนไป หลอดอุ้ยโดนเตะ มา มาไกลๆก่อน ถ้าซูมมันมุมมองมันเล่นยากอ่ะ มา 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 ถ้าหากใครอยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็เมนมาเลยนะครับ ผมทำตามทุกอย่าง ก็เดี๋ยวขอเสียอภัยนะครับ มีน้องมากวนนะครับ ก็ ถ้าได้ยินเสียงใครก็ขออภัยด้วยนะครับ คือ นะ อีก กระจุยกระเจิง แกนะเอาชนะฉันไม่ได้หรอกนะ โอ้ย ไม่ต้องมาขำเลย ก็ <laughs> มีน้องมากวน <laughs> น้องเห็นผมตายน้องในหัวเราะ การ์ตูนพี่แคทเกมอยู่ อย่ากวนไปหาแม่กุ้งไป อ้าวตายหมดแล้วเหรอ ก็ขออภัยสำหรับเสียงรบกวนด้วยนะครับ สปายมาตะฟัก
お前はもう死んでいる。何？
เอื้อโอ้โดนสะเก็ดระเบิด ไม่ใช่ระเบิดสิ RPG ตัวเอง มาตายตายตายเตะตายตายเตะ หมาหมูนี่วะสเกมหมาหมูแล้วก็เอานี่ไปกิน ชีวิตมีค่าอย่าไปซ่ากับ RPG ครับ นายหัวหน้า มา แตกหมดเหรอ หรือยังไงว้ายหัวหน้ายังไม่แตก นี่แตกแล้ว นี่เราสามารถอุ้ย ฆ่าหัวหน้ายากุซ่าได้แล้ว แค่นี้ก็ไม่มีใครเก่งกว่าผมแล้วครับคนดูมุ้งคาตานะก็มีเก็บแบบเฮ้ย รถถังลุงตู่บะนี่ ไม่น่าใช่
Wow.
เก็บตังค์ ส่วนมากพี่ปอว่าถ้าไม่อยากให้ตังค์หายเราต้อง save ด้วยนะ เดี๋ยวมีปืนพกด้วยกึ๊บแล้วก็ save ผมจะ save ไว้สล็อตหนึ่งนะ ก็ มีเพียงเท่านี้นะยากุซ่าเดี๋ยวคือห้องอะไรวะเนี่ย เฮ้ย เอ้า ไอ้นี่เดินตัดหัวนี่หว่า รู้ไหมอ่ะแกนะตายไปแล้ว เตรียมตัวประหารอะชึบ เอ้าเอ้าคอไม่ขาด เอ้าเฮ้ย เฮ้ย เนี่ยอย่างวะ ว่ายน้ำกลางอากาศเหรอตัวเนี่ย นี่ เฮ้ย ฆ่ามันได้ไหมวะ เฮ้ยยิงได้ยิงได้ แกไม่สามารถออกได้ แกนะตายอยู่ในคุกดีแล้วล่ะ โอ้ยข้อความอะไรเนาะลบแม่ม ก็เครื่องนี้เป็นเครื่องอะไรเนี่ย เดี๋ยว ซิด เอาโดนช็อตเฉย อันนี้ก็จะเป็น เฮ้ย นี่วะ อันนี้แหละอะไร อะไร มันเหมือนออกแนว18บวกอะ <laughs> ก็ปะ ที่ผมจะไปก็คือไปละ มันว่ามีวงดนตรีด้วยนะตรงนี้ แต่ถ้าว่าผมไม่มีเน็ตอะคนดู เดี๋ยวผมปรับมุมมองก่อน ทำให้มองไกลขึ้นนะฮะ นี่มีอะไรเนี่ยเดี๋ยว เงินผู้ใดเนี่ย เฮ้ยสวยด้วย ได้แบตหมด เข้าไปได้บ่นี่ เอาเข้าบ่ได้ อีหยังวะ มีเฮือนแต่เข้าบ่ได้ คอยงงอีลี่ เกมนี้เหมือนมีอิสระนะคนดู คือเราจะทำอะไรก็ได้ ไม่มีเน็ต ส่วนมากผมเห็นพี่ปอทำมันจะ มีวงดนตรีนะ เดี๋ยวผม ไปที่โรงเรียนดีกว่า ผมเห็นพวกพี่ปอทำการ์ตูนสั้นผมก็อยากทำเหมือนกันนะ แต่ผมตัดต่อไม่เก่งเท่าไหร่ครับ ก็ ขออภัย Hello Good morning อ่านว่าออก บอกรักผอ.ไปเลย โอเค bye bye อะไรของกูเนี่ย ก็ ถ้าที่ผม เห็นคนอื่นเล่นใน YouTube นะมันว่า เหมือนว่าจะมีค่ายมวยด้วยอ่ะไง ผมจะไปหาเรื่องนักมวยนะ ก็ ไม่พูดเยอะเจ็บคอเนาะ ระดับผมเนี่ยไม่ต้องใช้กำปั้นครับ ใช้ ทูสวรรค์ที่มาพร้อมลูกซองสู้ วัดเซาเทียนวันนี้วันตายของเจ้าโอหัง แน่จริงก็เข้ามา เฮ้ย เสียงตาย โอ้ยโอ้ยดูดิ มา ถึงแกจะเก่งก็จริงนะ แต่จงจำไว้ซะว่า ชีวิตมีค่า อย่ามาซ่ากับกระสุนปืน ข้าจะบอกไอ้หำน้อย อ่ะ อยู่นี่แหละทั้งผัวทั้งเมีย กูไปละ อือหือ ถ้าอยากให้ผม เล่นเกมอะไรก็เม้นมาได้นะครับผม ผมไม่หยิ่งนะ ตอบ ทุกคนเลย
พญาดอนบ่นั่นน่ะ
บอก เขาพอจะมาละ นี่คืออะไรนี่ เฮ้ย เดี๋ยว ไอหัวเขียวนี่ใคร เดี๋ยว เฮ้ย ยูทูบเบอร์ป่ะนี่ มันเข้าเว็บอะไรเนาะ Pornhub หรือเปล่า เดี๋ยว ผมไปดูก่อนว่ามันเข้าเว็บอะไร ถ้ามันเข้าเว็บไม่ดีผมจะจัดการมันนะ เฮ้ยแก ทำอะไร ทำอะไรก็เรื่องของกู เอาพูดนี้กูสวยดิ สวยอะไรกูเป็นผู้ชายสัตว์ เอา ตายซะ แตกคาที่
แจ้เราเลยใส่หำ
แป๊บเดียว เมื่อกี้ขออภัยด้วยนะครับ เมื่อกี้ผมไปทำสระแป๊บหนึ่งฮะ ฆ่านะ ฆ่าได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงเฟ้ย เฮ้ย เฮ้ย ผู้สาว ผมว่าน่าจะจีบได้นะ แต่ว่าคบแฟนแต่ผมไม่ คบคนนี้อ่ะ เอ้า มันพูดอะไรของมันนะ ฮ่าฮ่า อย่างวะ ดูค่าทิ้งแม่มเลยอีดอก เอ้า What the อย่างวะยิงไม่ตาย ยิงหัว เอ้ย เฮ้ย เอามาตะบ่นี่ วัดเซาเทียนวันนี้วันตายของเจ้า เฮ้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 รู้แล้ว วันนี้ผมจะมาฆ่าคนให้หมดแมปกันนะครับ ก็ไม่พูดเยอะเจ็บคอเนาะ เฮ้ย อยู่นี่คือการปล้น เอาเฉยเฉยเฉย เฉยเฉย เฮ้ย แม่ค้า นี่คือการปล้น เอามือจับปล้นแล้วก็ถอดเสื้อผ้า เฮ้ย ไม่ใช่ เอาเงินมาให้หมด ถ้าไม่มา ตายซะ ชิบหายแล้วคนดูกระสุนเหลือหนึ่งนัด ก่อนอื่นนะ เราต้องไปที่โพลิสก่อน เพื่อฆ่า ตรวจลำให้ตายหมดก่อนยังไงล่ะ อัพปิ้ว ชิป เอ้ย เอื้อตาย ไม่นะ ข้าจะต้องล้างบาง สาวกลุงตู่ให้ได้ เฮ้ย หวัดดีจาน มา วิธีนี้ก็คือ ตูม ยิงอภิใส่รถตูม ชิบหาย มา ขับรถชนกัน มา รถกูแรงกว่าเฟ้ย โอ้ย โอ้โห แรงเกิน แรงจนพลิก เอ้ย เละตุ้มเป๊ะแต่ละเละตุ้มเป๊ะเลยรถ เอ้าขับรถยังไงวะเนี่ย ฮะ มาดิ มา เล่นรถชนรถปะล่ะบ้าเอาไม่แต่ ช้างชนช้าง ดูได้เรือไปแล้ว
お前はもう死んでいる。何？
โหลนะโหลนะนะนี่ฆ่าคนเรื่อยๆครับคนมัน แย่กับ GTA ตอนนี้มีตำรวจไล่ล่าผมอยู่6 นายนะฮะก็ ขี่นี้รัวๆนะฮะเห็นใครก็ขี่ตัวชนแม่งเลยนะฮะ เฮ้ย บ้าดิบ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
มาแรงแซงทางโค้ง เฮ้ยหยุดก่อนไอ้หำ เฮ้ยผู้หญิงนี่หว่า เสียงคาวาอี้มากเลยอ่ะ เสียงไปว่าไงตำรวจ โอ้ย เล่นจังสีมันบ่ หอยซ้ำเจ้าคืนเด้อ นี่ นี่ นี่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  ชีวิตมีค่าอย่ามาซ่ากับพ่อยจับเอาไว้คุณตำรวจเอ้ย พูดภาษาอะไรของคุณเนี่ย จี้ตัวอย่างนั้น
มันเลยเขาทำคลิปมากเนี่ยโทรศัพท์มาเนี่ยบอกยังไงได้ ก็ยังข่าวอยู่เขายักเบิดเลย
โอ้ยตอนนี้ตำรวจยังไล่ล่าผมอยู่ไม่เลิกนะก็ ผมก็ต้อง โอ้ยปืนเหรอ นายคิดว่านายมีปืนอย่างเยอะเหรอ
เอาพี่เอามาเราจะเผาเข้าไป
เฮ้ย
มาก่อนถูกยาก่อน
มาจากไหนอ่ะ What the
เอาแล้วมันสูบยา
เฮ้ย เอื้อ แตก อะไรนะก็คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก็ ซายโยนาระครับ